เต้าเต๋อจิงใจถามเต้าตอบ บทที่เจ็ด อยู่เหนือวัตถุ ฟ้าดินยืนยง ฟ้าดินอยู่ยืนยงได้ เหตุเพราะมิได้อยู่เพื่อตน จึงอยู่ยั่งยืน ดังนั้นอริยบุคคลวางตนอยู่หลัง กลับได้นำหน้า อยู่เหนือความเป็นตายผลได้เสีย กลับรักษาชีวิตได้ เพราะไม่เห็นแก่ตัวมิใช่หรือจึงประสบความสำเร็จ ใจถามเต้าตอบ หนึ่ง ฟ้าดินมีคุณสมบัติเจ็ดประการ คือ สร้างสรรค์ ไม่เห็นแก่ตัว ไม่แก่งแย่งชิงดี อ่อนน้อมถ่อมตน ให้อภัย อูเหวย และสมดุล สอง ความลี้ลับของฟ้าดินยืนยงคืออะไร คือการไม่เห็นแก่ตัวจึงนำความสำเร็จสู่ตนเอง การเห็นแก่ตัวกลับทำลายตนเอง เมื่อกฎเกณฑ์ธรรมชาติเป็นเช่นนี้ กฎเกณฑ์ชีวิตก็เป็นเยี่ยงนี้ มีความเจริญรุ่งเรืองเพียงใด ก็มีความเสื่อมโทรมเพียงนั้น ช่วยผู้อื่นให้สำเร็จเท่ากับช่วยตนเองให้สำเร็จเช่นกัน สาม ธรรมชาติยิ่งใหญ่และฟ้าดินคือองค์รวมของชีวิต เพราะไม่เห็นแก่ตัวจึงอยู่ยั่งยืน การที่มนุษย์ไม่สามารถเป็นเจ้าแห่งชีวิตตนได้ เพราะมีความเห็นแก่ตัวเป็นจุดอุดตันอยู่ภายใน สี่ จุดประสงค์ที่ท่านเหล่าจื่อได้ศึกษาฟ้าดินยืนยงคืออะไร คือการมีชีวิตที่ยั่งยืนยาวนาน สอนให้เราเรียนรู้อุปนิสัยและวิถีแห่งฟ้าดิน จึงช่วยให้เรามีชีวิตยั่งยืน ผาสุก และประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ห้า เราคือผู้สร้างสรรค์ชะตาชีวิต และผู้สั่งการการกระทำของตน ในทำนองเดียวกัน ยังเป็นผู้ที่รับผลกรรมจากพฤติกรรมของตนอีกด้วย ดังนั้นเราจะต้องมีจิตกว้างขวางดั่งฟ้าดิน เปลี่ยนการทนรับเป็นการยิ้มรับ เพราะมีจิตที่กว้างใหญ่ จึงเสพสุขกับโชคลาภได้อย่างยั่งยืน หก คนเรามีสามชีวิต หนึ่ง ชีวิตที่สวรรค์ลิขิต คือทนุถนอมโลกใบนี้ ดุจทนุถนอมร่างกายตน คนทั่วล่าจึงมอบโลกใบนี้ให้เขาดูแล ในวงเล็บ เต้าเต๋อจิงบทที่สิบสาม สอง ชีวิตเพื่อภารกิจบนโลก คือตอบแทนบุญคุณของฟ้าดิน ประเทศชาติ สังคม และบิดามารดา สาม ชีวิตที่ดำรงอยู่ด้วยคุณค่า คือการสำนึกบุญคุณทุกหนทุกแห่ง การวางตนอยู่หลังกลับได้นำหน้า อยู่เหนือความเป็นตายผลได้เสีย กับรักษาชีวิตได้ คือวิถีแห่งความยั่งยืนที่ฉลาดปราดเปรื่องยิ่งนัก เจ็ด ใช้เสียงแห่งความกลมเกลียว แทนที่เสียงตัดพ้อ ดวงจิตจะคล้อยตามการเปลี่ยนแปลงนั้น ชีวิตจึงถูกจุดประกาย นับแต่นั้นมา ชะตาชีวิตได้ถูกยกระดับ แปด ระหว่างฟ้าดิน มีพลังจิตที่ทรงพลานุภาพมาก เมื่อให้อภัยผู้อื่นจากใจจริง จะมีพลังที่ให้อภัยตนเอง ช่วยเหลือผู้อื่นจากก้นบึ้งของจิต เท่ากับเป็นการช่วยเหลือพลังอันยิ่งใหญ่ภายในตัวเรา เก้า เมื่อมองเห็นการกระทำของผู้อื่นแล้ว ทำให้ตนเองหงุดหงิดโกรธเคือง จนเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ถ้าทบทวนความบกพร่องในตนอยู่บ่อยๆ ทุกสิ่งจะสมปรารถนา พูดจาให้ผู้อื่นสบายใจ คือพลังอันอ่อนนุ่ม นี่คือความลี้ลับที่ยั่งยืนยาวนาน สิบ ชีวิตคือความสัมพันธ์ ต้นไม้แห่งชีวิต หากต้องการหยั่งรากลึกและมีชีวิตยั่งยืนยาวนาน จะต้องอาศัยดินแห่งสี่ปรองดอง คือปรองดองสังคมคือหน้าที่ของฉัน ปรองดองธุรกิจการงานคือหน้าที่ของฉัน ปรองดองครอบครัวคือหน้าที่ของฉัน และปรองดองกายใจคือหน้าที่ของฉัน มนุษย์จะต้องเติบโตท่ามกลางความสัมพันธ์ มิใช่ดินต้องการเรา แต่เราต่างหากที่ต้องการดินแห่งสีปรองดอง เพื่อมาแผ่แสงสว่าง และความอบอุ่นของตนออกมา